สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไก่ย่างกันนะคะ อันนี้หมักเครื่องปรุงไปแล้ว เครื่องปรุงในนี้ก็จะมี กระเทียมพริกไทย แล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็ผงขมิ้นนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ อันนี้เราหมักไว้แล้ว แล้วเตรียมไว้ย่าง อันนี้จะย่างไปวัดนะคะ วันนี้เป็นวันพระ จะตำส้มตำไปด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ว่าย่างออกมาแล้วจะเป็นยังไง อันนี้เพิ่งเคยทำครั้งแรก อันนี้กำลังก่อไฟ ไฟกำลังติดนะคะ เดี๋ยวรอไฟติดอีกหน่อยสักครู่นึง เดี๋ยวก็จะย่าง ไฟได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไก่ลง ย่าง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหน จะสวยงามตามที่คิดไว้หรือเปล่า ย่างกลางแดดเลย โอ้ ควันขโมงเลยค่ะ สีเริ่มสวยแล้ว โอ้ ไฟลุก ไฟลุก ย่างออกมาแล้วค่ะ นี่ สวยงาม แสงเยอะไปไหนข้างนอก นี่ค่ะ เป็นไงคะ น่ากินมาก เดี๋ยวจะเอาไปวัดค่ะ อีกชิ้นนึง ย่างอยู่บนเตา เสร็จแล้วค่ะ ไก่ย่าง สูตรบางตาลค่ะ สีสันสวยงาม ให้ลูกชายชิมแล้ว บอกว่าอร่อย เดี๋ยวไปดูนะคะ
อร่อยมากครับ
น้ำโมกินแล้ว อร่อยไหม
อร่อย กินแล้ว
กินจนหมดเกลี้ยงเลียจาน <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูก็ไม่กล้าออก อาวานแล้วสวัสดีนี่ลูก ฝากด้วย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หลงให้
ให้ใคร หมงอินดี้
หมงอินดี้เมื่อกี้พูดว่า
หมงอินดี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
คุณครับ